โอ้
เออ บาดนี้ก็
ได้ 3 ปี 4 ปีแล้วปู่
เม็ดเดียวนี่คือได้มาหลายปีแล้ว
เม็ดเดียวได้มาหลายปีแล้ว
ครับผม
แต่ว่าคันข้างไหนมันคือจังหวัดนี่อัน
อืม
ปู่ฝันเต้างวดน่ะอันแต่ว่าปู่ไปติดงานน่ะนะ
ครับผม
บัดนี้ปู่มานอนพักผ่อนมันนั่นมันหลบฝันนั่นคืนเดียวหลบฝันหลายขั้นตอน
อ
อืม
มันืฝันหลายอย่าง
ม
ครับ
ไอ้ฝันเถียวนั่นก็ว่าไม่ออกอันนั้นไทยคนบ้านนี่ล่ะเพิ่นว่าปู่ท่านอันปันได้อันนั้นข่อยสิมีโชคมีลาภนำเพิ่นนั่นเลขปู่เบิ่งดวงไว้นั่น740นั่น
อืม
ปู่
บ่ให้แตก
ว่านั่น
ปู่บ่ให้แตก
อ่า
ไอ้มันถึงเวลามันสิมาเองถึงเวลาแล้วบ่ว่าซั่น
บ่
ครับผม
ตัวเดียวสุดท้าย
สำหรับเรื่องอัน มันก็อยู่ในช่วงอันคันสิเว้าตามจริงเลข40มันอยู่ในช่วงกลางพรรษาพอดี
ครับผม
เพราะว่ายายนั่นผู้ไอ้ช่วงให้ว่าอันนั้น740น่ะ
ครับ
คือยังปู่อั่นเว้าว่าน่ะพอสมัยมาก่อนหมู่นี่เจ้าหันบ่ใส่สติปัญญา
ครับ
อืม
อัน98นะ
เออ
<laughs> จำ บ่ลืมดิ
เออ
บาดนี้ของคุณพุ่งว่าซั่นอันปู่ว่าถึงเวลาแล้วเด้อบาดนี้
อืม
มันสิมาแล้วอันเลขเราจับไว้น่ะ
ครับ
บาดนี้เราหันบ่ใส่นะมันก็ไปเอา97อยู่เด้อ
เออครับ
ไอ้ที่ว่าตัดอันนั้น <laughs> อันสอง
เออตัดส
ตัว
ครับ
สุดท้ายออกนะ
ครับผม
ตัดตัวสุดท้ายออก ของคุณพงษ์ก็ตัดตัวสุดท้ายออกเด้อแต่
ครับ
มาถึงของปู่ว่าตัดตัวสุดท้ายออกมันก็ถูกนี่เหรอ
อื
อืม
ม
เอาบาดนี้อันของคุณพงษ์ก็ตัดตัวสุดท้ายออกก็ถูกอีกกันเด้
ครับ เอ้า
ครับผม
ตอนนั้นก็ว่ามันตัวนี้บ่ปู่
บ่
ที่ว่าตัดสองออกอะนะ
79
บ่แม่นของคุณพงษ์กัน972
972 ติโอ้เกือบถึกเนาะอันนี้
อ่า อืม
ของคุณพุ่ง972บาดนี้
782 ครับ
คันตัดตัวสุดท้ายออกเพิ่นบ่ได้ว่าตัดเลข2ออกดอก
อืม
ตัดตัวสุดท้ายออกตุ่มเลยเพราะฉะนั้น
ครับ
มาตูมเลย
บาดนี้ของคุณพุ่งรถอันตัดตัวสุดท้ายออก มันก็97หั่นนี่
อืม
ครับอื ม
บัดนี้อันซุมมันเพิ่นโทรมาน้ำก้นเพิ่นก็ถึกเอาถึกเอาตัว
ครับผม
อืม
ก็ยังไอ้งวดที่ผ่านมานั่นผู้ให้85เม็ดเดียวเนาะ
ครับ
ครับ
85เม็ดเดียวนี่คือให้
อืม
ชุดเดียวแต่ละอันแต่ละงวด
ครับผม
อืม
บาดนี้นั่นซุมมันลูกศิษย์น่ะ
อืม
ไอ้เขาเจ้าไปเอาเลขที่ผู้ให้ผ่านมาเนี่ยมันเสียดไปนะ
อ่า
ครับ
แต่ว่าในความฝันงวดนั้นมันก็ถืออยู่ดีล่ะ
ครับ
ถ้าที่ว่าตามความจริงนะเขาเจ้าก็แปลออกเป็น
ครับผม อืม
690นำมันเด้
เออ
ที่ว่า693น่ะ
ครับ
ครับผม
บ้านนี้เขาเจ้าก็เลยเอาตัวตรงเตะปูยิ่งไปนะที่ 93เม็ดเดียวนะก็
อืม อืม
อ่า
เขาเจ้าก็เลยมาติดกับซื้อกันกับงวดที่ผ่านมาน่ะ
ครับผม
อืม
เขาเจ้าก็ซื้อ85กับ
อืม ครับ
93มันก็เข้าต้มอีกเด้อ
เออ
อืม
ก็จังสั้นแล้วบัดนี้
ครับผมอืม
เพิ่นก็เลยสัญลักษณ์เพราะว่านั่นปู่เม็ดเดียวไอ้เถือกตลอดปีนั่นแล้ว
น่า
บัด งวดนี้บัดนี้ปู่ฝันจังไดเกาะว่านเด็กน้อยเฮ็ดอิหยังเกาะ
โอ้ปู่อันฝันอัน ว่านั่นเด็กน้อยเขาสิมาแข่งกีฬ
ครับผม
อืม
าสีอยู่อัน โรงเรียนน่ะโรงเรียนมันไอ้เนื้อที่มันติดกัน
ครับ
มันข้ามถนนได้ซื้อ
ครับ
บ้านนี้เด็กน้อยเขาหลดไอ้ ซุ่มเขาสิแข่งกีฬาน่ะเขาลองแล่นออกกำลังกาย
อืม ครับผม
มาวอร์มซะเกิน
เออ
ไอ้ทดสอบว่ากำลังกายพร้อมหรือยังสินะ
อ๋อ
อืม
มาเนี่ย ไอ้เขาแล่นจบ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 มาบักอันนั้นกันเป็นนักกีฬาน่ะ
ครับ
มันเราเหลียวเห็นอันโทรศัพท์ว่างอยู่อันไอ้ถนนน่ะกลางถนนแต่ว่า
ครับอืมตกเป็นโทรศัพท์เฮีย
เป็นโทรศัพท์เฮีย
ครับผมอืม
บ้านนี้เขาเลย เขาโหลดเด็กน้อยสมัยเขายึดปรึกษากันมาเราเอาไปถวายให้ปู่ซะบ่ซั่นบัดเทื่อมันแม่นของไม่ออกเพิ่นมานั่นทำบุญเพิ่นเฮ็ดเฮียบ่ซั่นเขาก็เลยมาถวายให้ปู่
อืม ครับ ครับผม อืม
ว่านี่ปู่ก็เลย กดเบิ่งกันหน้าบ่ซั่นหมายเลขตัวใดบ่ซั่นเอาไว้ถ้า
อืม
ถามไม่ออกบ่ซั่น
ครับ
ปู่ลกดเบิ่ง โตสุดท้ายมันไหน782
อ๋ออืม
อืม
แต่ว่าตัวทั้งหน้ามันก็สิ 081 เออ
ครับผม เออ
มันก็081ทุกเครื่องแหละเนาะเออแต่ว่าสามตัวทั้งหน้าบ่รู้จัก
ครับผม อืมผู้จำได้แต่ท้ายมัน
จำได้แต่ท้ายมันนั่นมันเห็นชัดเจนนะ
ครับ
บัดนี้พอดีอัน มือใหม่มาไม่ออกเขาก็เลยมา ไอ้นั่นอันเขามา ทำบุญตามกติน่ะปู่ก็เลยว่า
ครับผม
ไม่ออกผู้ใดเป็นผู้เฮ็ดโทรศัพท์เสียบ่อยู่ในนี่ว่าซั่น
อืมครับผม
บัดนี้เพิ่นละโซเลกันเอ้ายายหนึงเพิ่นนั่นว่าโทรศัพท์เราเสียแล้วมื้อนี้เราบ่ได้มาว่าซั่น
อืม
อัน
อืม
โทรศัพท์เราก็ เขาเจ้ารู้จักเบิดนะ
อื
<coughs> พอเพิ่นโทรไปหากันอยู่เรื่อยมา
ม
โอ
ครับผม
สงสัยมันของยายอันนั้นล่ะติว่าซั่น
้ อืม
อืม
อยู่ในความฝันนั่นเขาบ่บอกชื่อว่ายายอิหยัง
ครับอืม
อ่า
มาเนี่ยหลังจากไอ้ ปู่ก็เลยบอกว่า โทรศัพท์เครื่องนี้เอาไว้ในปู่นี่ล่ะไอ้มื้อหน้า เราก็สิมานั่น
อืม
ทำบุญคือเก่าล่ะติว่าซั่น
คันเรามาค่อยให้เรา อืม
ก็จังซั่นตัว
ครับผม
บ้านนี้ปู่ก็เลยอั่นเก็บไว้
อืม
อืม
หลังจากนั้นปู่ก็หูเมื่อนเนี่ย
โอ
อืม
ก็จบ
ค้รับผม
เออ
<chuckles>
เพราะว่าเลขปู่อัน
อืม
ครั้งนี้คิดว่า782นี่ปู่ว่าคันมันบอกก็จะเข้าวินอยู่เนาะ
อืมครับผม
อืม
เพราะว่าอัน ดนๆมันจังมาสามตัวได้เลยปู่น่ะปู่จึงฝันเกี่ยวสาม
เนาะแม่น
อันแต่ว่างวดนี้ปู่ฝันคักเห็นคักเด้
ตัว เห็นคักคือจังอัน693ที่ผ่านมาว่าน่ะมันออก
อา
5อ้ออัน
เออ
มันออก530โอ้ 590น่ะ
อืม 593
อืม
ครับผม
593อันผู้อันฝันเห็นเลขสามตัวเลขรถน่ะ
ครับอืม
อืม
บ้านนี้มันบอกว่าน้ำกรดมันบ่
ครับผม
ครับผม
แต่ว่างวดนี้ก็
อืม
คิดว่า782นี่ก็ ก็มั่นใจอยู่ดอกก็มั่นใจสุงวดนั่นล่ะ
ครับ ครับผมอืมหมายว่า
<laughs> เพราะว่าเลขปู่มันตัวเดียว
มันเห็นคักเนาะปู่เนาะ
มันเห็นคัก
อืมตัวหนังสือก็ดำๆที่บอกปู่
ตัวหนังสือมันก็แบบย่อนะโทรศัพท์มันเนาะ
ครับผมโอ้สีดำมาดิอืม
นะเออ
เป็นสีปกติธรรมดาเลยนะ
ครับผมอืม
มันก็ บ่มีรูปหยังนะขึ้น แล้วก็ตัวเต็มมันอัน
อืม
โทรศัพท์นั่นน่ะ
โอ้ครับเต็มหน้าจอเลย782เนี่ย
782นี่ล่ะ
ครับผม
แต่ว่าทางหน้ามันนั่น081อัน
อืม
หมายเลขเครื่องมันบ่
อืม
อันรหัสข้างหน้า
รหัสข้างหน้ามันนั่น
ครับผม
081นั่นมันก็มีสุเครื่องนั่นเนาะ
ครับผมอืม
มันเป็นของปกติ
อืม ครับผม
แต่ว่าน่ะ782นี่
อืม
บ่ได้เติมมันบ่ซ้นกันเนาะ
ครับผมแม่นอีหลีครับผมอืมบ่ชนกันดอกครับปู่ตรงของไผของมัน
แต่ว่า
อืม
เยอะได้หันปูมัก
น่ะ
ก็72กับ82ตัวนี้เนาะ
โอ
อื้
72 กับ82
ม
2ตัวเนาะปู่เนาะอืมตัวปู่มัก
คันตัดได้สิปู่
เออ อืม
ก็แล้วแต่เพิ่นสิตัดดอกเอาไว้แบบนี้ล่ะ
คันตัด เออ
โอ
โอ้ไว้แบบนี้เลยบ่ปู่
้
เพราะ
บ่ต้องตัด
<chuckles>
ว่าเพิ่นนั่นเพิ่นไปฟังเสียงก่อนพอสวยตัว
ครับผมอืม
อืม
ผู้ลางคนผู้เฒ่าเพิ่นบ่เบิ่งนะเพิ่นเปิดเพิ่นเอาโทรศัพท์ไว้ด้วย
โอ้ฟังเสียงเอา
เออ
ฟังเสียงอ่ะพอสวยว่า อันว่าหันผู้ให้93นี่แหละเพราะท่านน่ะ
อืม
เออ
ไอ้ว่าท่านไอ้เม็ดเดียวนะว่าท่าน
อืม
เออ
ผู้เฒ่าเขาจะก็ฟังว่า93ก็จะไปซื้อ9339ล้วน
อืม
<laughs>
เพราะว่าคนส่วนมากเพิ่นนั่นเพิ่นบ่ได้มานั่งจ้องเบิ่งโทรศัพท์
ครับผม โอ
อ
นะ
้เพิ่นฟังเสียงเอาว่า
า
เพิ่นฟังเสียงเอาปู่ขึ้นแล้วอันหลังจากปู่ก็เปิดอันฟังเสียงพอสวัยไปสัมภาษณ์อัน
ติปู่ อืม ครับ
ผู้นั้นผู้นี้น่ะ
อืม
ครับผม
ปู่ก็โทรศัพท์วางไว้นี่ปู่ก็ไปหดต้นไม้มันบ่ก็
อืม อืม
ครับผม
ฟังเสียงเอาจังซั่นจังซี่
อืม
อืม
ไอ้คนส่วนมากเพิ่นนั่นฟังเสียงอัน
อืม
แต่ว่าปู่วัดนั่นพุทธเจ้าจะเขียนให้เพิ่นไปอะไรเพิ่นล้างหูล้างตาเพิ่นบ่อันเพิ่นบ่เบิ่งดอกเพิ่นบ่เบิ่งดิ
อื
ครับผม
ม
คือจังคนพงเนี่ยไม่ว่า
ครับ
ที่จริงคนพงเนี่ยไอ้ละมาเบอร์หนึ่งบ่ได้
ครับ
คนเบิ่งเล่าหลายอยู่งวดก่อนน่ะผู้กดเบิ่ง
เออแม่นอีหลีครับผม
เกือบ 40,000 เพิ่น
เออเม็ดเดียว
<laughs> ที่ว่าผู้บ่รู้จักบ่
เออของปู่นี่เม็ดเดียวครับอยู่นี่ครับผม
แต่ว่า ของพ่อสวัยนี่
อืม
6,000 ขึ้นตัวนั้นล่ะ
เออถอยลงแล้วเนาะปู่เนาะ <laughs> ครับเออ
อันดับหนึ่งที่แรกน่ะ วันนี้ของคนแหล่น่ะก็
อืม
ท่อนก็พ่อสวัยน่ะ
ครับผมเอาครับ FC ครับปู่เม็ดเดียวฉายาครับ FC ครับผมว่าจะไปขยายออกให้ FC กลับเอาตัดเอาอยู่ในหันเด้อครับเด้อให้ไปตัดเอาอยากได้2ตัวแต่ส่วนหลายของปู่วัดโดนๆมันสิมา3ตัวเป๊ะทีหนึ่งเด้อครับ
อื
คืองวดนี้แหละคือกัน
คันมักเฮาก็ซื้อเอา พิจารณาเอา
ครับ เพราะว่าปู่เพิ่นว่าเพิ่นเห็นคักเนาะครับเนาะ
ครับผม
ตัว 782 นี่ครับ อยู่ที่ครับ จนบอกว่าให้ขยายความพุ่นแล้ว
บ่ให้ อันปู่บ่ให้ขยายความดอก แต่ว่าไอ้ คือยังของกุดแหล่เราก็ขยายไปเป็น 85 มันตัวเก่าดอก
ครับผม
85 นั่น แต่ว่า 85 นี่คนซื้อแน่นอนนะ
ครับผม
ใครว่าลูกศิษย์ 100 กว่าคนนี่ ก็เจ้าก็ซื้ออันไอ้ 782 กับ 85 แล้วเขาติดตาม
ครับผม เอา โชคมานำเด้อ เป็นเศรษฐีครับผม
มันเป็นตัวเลขติดตาม
ตามนั้นครับผมเนาะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ครับ